สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเรามาเรียนรู้ในประเด็นข้อหารือ เกี่ยวกับการดำเนินงานของกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่หรือที่เราคุ้นเคยที่เราเรียกกันก็คือกองทุนตำบลเนี่ยนะครับ ซึ่งในประเด็นข้อหารือในคลิปนี้เป็นเรื่องของข้อหารือเกี่ยวกับการจัดซื้อครุภัณฑ์นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ย ว่าสามารถจะ จัดทำโครงการนำเงินของกองทุนหลักประกันสุขภาพเนี่ยไปจัดซื้อครุภัณฑ์เครื่องวัดอุณหภูมิคอมเอ่อเครื่องวัดอุณหภูมิพร้อมขาตั้งได้หรือไม่นะครับ โดยในข้อหารือฉบับนี้เนี่ยเป็นหนังสือตอบข้อหารือของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่สปสช สองจุดเจ็ดสามทับห้าแปด ลงวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องตอบข้อหารือเกี่ยวกับการจัดซื้อครุภัณฑ์ เรียนผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตสามนครสวรรค์นะครับ ในรายละเอียดหนังสือฉบับนี้เนี่ย สำนักงานหลักประกันสุขภาพ แห่งชาติเขตสามนครสวรรค์เนี่ยเขาได้หารือว่า องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะตาลอำเภอขานุวรลักษณ์ อำเภอขานุวรลักษณ์บุรี จังหวัดกำแพงเพชร มีหนังสือขอหารือการจัดซื้อเครื่องวัดอุณหภูมิพร้อมขาตั้ง เพื่อใช้ในการให้บริการประชาชนในการคัดกรองและป้องกันการแพร่ระบาดของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนที่จะเข้ารับบริการต่างๆในอาคารสำนักงานขององค์การบริหารส่วนตำบลเกาะตาลตามข้อ สิบ วงเล็บ ห้า ของประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เรื่อง หลักเกณฑ์เพื่อสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินงานและบริหารจัดการระบบหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้หรือไม่ นะครับ ซึ่งในประเด็นนี้เนี่ย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้พิจารณาแล้วนะครับ เห็นว่าตามประกาศ สำนักงานหลักประกันสุขภาพเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับกำหนดเอาไว้ในข้อ สิบ วงเล็บ ห้า ว่า เพื่อเป็นการสนับสนุนและส่งเสริม กิจกรรมกรณี เกิดโรคระบาดหรือภัยพิบัติในพื้นที่ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาสาธารณสุขได้ความจำตามความจำเป็นเหมาะสมทันต่อสถานการณ์ และในวรรคสองกำหนดให้ กรณีโครงการหรือกิจกรรมที่ขอสนับสนุน ตามวงเล็บ หนึ่ง วงเล็บ สาม และวงเล็บ ห้า มีความจำเป็น ต้องจัดหาครุภัณฑ์กรณีมีความจำเป็นต้องจัดหาครุภัณฑ์เพื่อการจัดบริการสาธารณสุขให้กับบุคคล ตรงนี้ให้คณะกรรมการกองทุนพิจารณาสนับสนุนในในวงเงินกรณีที่มีความจำเป็นเนี่ย ได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อโครงการ นะครับ ในกรณีที่จะต้องจัดหาครุภัณฑ์นะครับสามารถสนับสนุนได้ในวงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อโครงการ และครุภัณฑ์ที่จัดหาเนี่ยก็ให้เป็นทรัพย์สินของหน่วยงาน องค์กรหรือกลุ่มประชาชนที่ได้รับการสนับสนุนก็คือ หน่วยงานใดขอรับการสนับสนุนก็ให้เป็นทรัพย์สินของหน่วยงานนั้นนะครับประกอบกับข้อสิบหกเนี่ยกำหนดให้คณะกรรมการกองทุนเนี่ย มีอำนาจ พิจารณาอนุมัติโครงการหรือกิจกรรมให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกองทุนตามข้อสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเห็นว่าการพิจารณาอนุมัติโครงการ ก็เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการกองทุน ซึ่งหลักเกณฑ์การพิจารณาโครงการที่มาขอรับการสนับสนุนเนี่ยก็จะพิจารณาจากวัตถุประสงค์ของกองทุนเป็นสำคัญ กรณีการจัดซื้อเครื่องวัดอุณหภูมิพร้อมขาตั้งเพื่อให้บริการประชาชนในการคัดกรองและป้องกันการแพร่ระบาดการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก่อนเข้ารับบริการต่างๆในอาคารสำนักงานของท้องถิ่น หากรายการค่าใช้จ่ายดังกล่าวมีความจำเป็นต่อการสนับสนุนและส่งเสริมการจัดบริการสาธารณสุขหรือการจัดกระบวนการหรือกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค และกำหนดอยู่ในโครงการที่ขอรับการสนับสนุนเพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกองทุนก็ย่อมเป็นอำนาจและดุลพินิจของคณะกรรมการกองทุนในการพิจารณาสนับสนุนได้ตามความเหมาะสมความจำเป็นและก็ไม่เป็นภาระค่าใช้จ่ายของกองทุนเกินสมควร นะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ย นะครับ ในการ จัดทำโครงการหน่วยงาน นะครับสามารถที่จะขอรับการสนับสนุนได้นะครับ และก็ในส่วนของการจัดซื้อครุภัณฑ์เนี่ย สามารถที่จะรับการสนับสนุนจากกองทุนได้ในวงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อโครงการ และในการจัดซื้อ เครื่องตรวจวัดอุณหภูมิพร้อมขาตั้ง เพื่อให้บริการประชาชนนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลเกาะตาลเนี่ยก็เพื่อเป็นการ ก็อยู่ก็สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของกองทุนนะครับในเรื่องของการจัดกระบวนการในในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพการป้องกันโรค นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพิจารณาแล้วว่าวัตถุประสงค์ในเรื่องของการป้องกันโรคนะครับแล้วก็จัดซื้อได้ในวงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อโครงการเพราะฉะนั้นตรงนี้สำนักงานหลักประกันสุขภาพเนี่ยก็ให้เป็นอำนาจของคณะกรรมการกองทุนนะครับในการที่จะพิจารณาอนุมัติ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็สามารถดำเนินการจัดซื้อได้นะครับเพราะว่าตรงตามวัตถุประสงค์ของกองทุนนะครับแล้วก็ต้องอยู่ในหลักเกณฑ์ วงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อโครงการสำหรับการจัดหาครุภัณฑ์ เครื่องวัดอุณหภูมิพร้อมขาตั้งนะครับ ตรงนี้ให้เป็นอำนาจการพิจารณาอนุมัติของคณะกรรมการกองทุน ตรงนี้เป็นคำ เป็นการชี้แจงเป็นการตอบข้อหารือของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ